โอเค ปกติเธอทำแบบนี้งั้นเหรอ
เวทมนต์นะพวกผู้ต่อไป
โอเค ฉันวนเจอวันซ้ำๆและวิ่งไล่ตามพวกวายร้ายบนอวกาศสุดล้ำ
ร่างแยกชั้นตัว
แต่ว่าเขานั้นวิ่งเร็วกว่าฉัน พลังของฉันก็หายไปพลัน
อ๋อ ร้องเลยสิพวก
กลับมาที่บ้านและทุกคนก็โมโห เลยฉันออกไปและยื่นกระเป๋าใบโต คืออันที่จริงมันเป็นกล่องแต่มัน
อย่าหยุดตอนนี้สิ
แล้วฉันก็นั่งบนโซฟาคิดว่าจะทำไงดี เสียงโทรศัพท์ก็ดังมันเป็นของนาย
ได้ยินเสียงเรียกก็ไม่ต้องตกใจไป ได้เวลาที่เราต้องใช้เวทมนต์คือเวทมนต์เฉย มันคือนี่ไงล่ะ
เวทมนต์เธอเอ่ยแค่เวทมนต์นิดนิดหน่อยเอง
ในการจะเข้าใจเธอเอ๋ยนายน่ะไม่ต้องกลัวอะไร ฟังนะ เมื่อชีวิตล้มเหลวมันไม่มีทางเลี่ยง นายดึงแขนเสื้อและโอมเพียง เอามือล้วงเข้าหมวกไปและดึงปัญหาออกมา หากต้องการคำตอบและเวทมนต์จะช่วยนายมันคือเวทมนต์เฉย นี่มันถึงเวลา
เวทมนต์เธอเอ่ยแค่เวทมนต์นิดนิดหน่อยเอง
คือเวทมนต์ละเธอมาเธอมาสนุกกัน
ว้าวนั่นมัน
เวทมนต์ <laughs>